ไหลแล้วไหลแล้วอีก960ไหลแล้วฮะเต็มข้อลราเต็มแค่ง3 6ร้าบาอจริงเฉียวคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาสวัสดีฮะแล้วก็พบกนันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาเล่นลักินในกงะห้าตุนมา120เบ,บ็ดแลกเบ็ดสไปก่อน ของแท้จัดปูดจัดไปทั้ง3ม30มา30หมุนนะวัยรุ่นรุ่นฮะเออจะเป็นยังไงมาดูขอหลายๆหน่อยลูกขอหลๆหน่อยลูกโอ้โหยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่โอ้โหยังนิ่งเออมาดอกนี้เจเข้ามามัขาขอให้คูณ6 3 โอเคมาพให้มาอีกสิบสครับหลายไปไหลายปุ๋ยดอกนี้ดูคูณแปเข้าไปร้อยสาสบสี่ของแท้แม่จ่าและเอเข้ามามาพหเก้าให้9หเออเฮ้ยบ้าบบอจริงๆียวร้อยหกสิบสองนะทั้งหมดไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชยัยยังไงดีขอหลาๆหน่อยขอหลาๆหน่อย <c oughs> ยังนิ่งอยู่ยังไงดีเออ ปับปับปับป๊บคูนแปดเออ้าสิบ้าบาอแซลแลวมอนมาอีกส12ของแท้แต่ไม่มีอะไรต่อนะเออมันต้องอย่างนี้ไหละดีนะหลายดีแนปะดสิบเจ็ดนหมดนะโอเคไปกันต่อพี่ชายไปกันต่อพี่ชาย ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆนะอ่ามาพอห้าเต็มคอรอเต็มแข้งคูณสิบไปบบร้อยสิบสี่บาบอลและเอเข้ามาอีกมาพอห้าอีกหกสิบสี่ของแท้เจลงไม้เรียบร้อยมาพอห้ามาอีกเจ็ดยังไงต่อโอเคแซลมอนใหม่เลยอีกสามสิบหกเออเฮยไหลได้ไหลดีนะจ๊ะไหลได้ไหลดีสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา ของแท้นะสบายใจฮนะแต่อย่างงี้อุ้ยกองเข้ามาฮะร้อยแปดสิบโอ้โหส่งมาดีส่งมาดีฮะเออส่งมาโคตรดีส่งมาโคตรสวยนะพี่ชายออจัดปุยเพิ่มเบ็ดกันหน่อยดีกว่าได้แล้วมีธุระเพิ่มเบ็ดไปเบ็ดสิบฮะจัดไปเราดูฮะลุลนะลุนะลุลลุนนะ ลุนลุนนะเปิดเทอร์โบไปนะนลืมบอกเมื่อกี้ปับป๊บปับป๊บปั๊บปั๊บโอ้โหบ้าบอแหมปิดเทอร์โบดีกว,ว่าลองดูสักสิบไม้สิบหมุนฮนะแหมเปิดเทอร์โบไม่เข้าเลยปะทอ้อเออเปิดเทอร์โบไม่ค่อยเข้าเลยนะทุกคนนะเราดูเบ็ดติบจะเวิร์กไหมเบ็ดติบจะเวิร์กไหมโอ้โหเบ็ดติบ เออโอเคเข้ามาตรงนี้มาพอให้สิบหกลายไหมมาพอให้อีกสิบสามบาบอโอ้โหไหนลองดิไหนลองดิเพิ่มเบ็ดดีกว่าจัดปุย๋ยจัดไปเบ็ดยี่สิบเปิดเทอร์โบมาแล้วสิบไม้สิบหมุนห้ยังไงดีกิโก้เออเจเข้ามาตรงนี้สามสิบหกของแท้แม่จ่าพันเข้ามาอีกแปดยังไงวายเอเคมมาอีกห้า แซลมอนกับคิวเข้ามาร้อยแปดเอ็ดเอสลจ้านะจ้าไปกันต่ออย่รารอช้าเข้ามา28่ปดโอ้โหสิเต็มคอรอติมแข้งมาอีก30โอเคมาพอให้สังร้อยสี่ินัูชิเมื่อกี้เ,เข้ามาอีกรนะ้อยฮะเอ,อว่าไงดีจิโกมาก72ของแท้เจกัสสิเข้ามาอีก40่สิบบ้าบอเอเ้ยเอเ้ยหกสิบสี หลแล้วไหลแล้วอีก960ไหลแล้วฮะเต็มคอเต็มแข่เจ็ดร้อยสามสิบหาบอจริงเชียวมันไหลเข้ามันไหลดี2อง5เออมันไหลดีจริงฮนะทุกคนนะแมวนรกไปได้แล้วลองกลับมาเบ็ดสิบดูฮะว่าไงดีเพิ่มเบ็ดเป็น30เลยอุ้ย โอ้โหมากอให้หกร้อยยีิบสี่หกร้อยยี่สิบสบ้าบอรจริงเชียวบ้าบอรจริงเชียวเอ,อ้ยเต็มก้อล้อเต็มแข้งแล้วคูณสอมากักสิบเก้าสองพันหนึ่งของแท้ของแท้นะพี่ชายเออจัดปุ๋ยจัดไปยังไงเปิดเทอร์โบ สักสิไม้สิบหมุนลุ้กันไปกับเบ็ส3มเจเขามาคูณสี่มาพอให้36ยังไงต่อโอเคโอเครู้เรื่องเกของแท้แม่จ๋ามาพอให้มาอีก84ยังไงดีจิกโกขอไหลๆมาอีก2องร้อนะเออซูชิเข้ามาคูอหกมาพอให้เกือบร้แซลมอนเข้ามาห้าสี รูเรื่องรูเรื่องห้าร้อยเก้าสิบสี่นะพี่ชายโอ้โหเสียแวบเสียแวบเลยนะขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเออถ้าไม่เวิร์กนี่ต้องเลิกนะเพราะว่าเรากำไรมาแล้วเออมาเก้าสิบหกวิมาพออีกสามสิบหกอะไรลงมาก็ได้ดอกนี้มาพออีกสองร้อยสี่สิบห้าาบอดูคูณแปดนะฮะมาพออีกสองพันสอง ของแท้แม่จ๋าไม่สบายใจฮะเออสบายใจนะทุกคนนะกําไรเน้นๆฮะสามไหมสามหมุนว่าไงเออโอเคประมาณนี้ทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเออวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ